สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้มาขายของเต็มๆเลยครับ ก็ปล่อยโปรนะฮะเฉพาะวันที่ 31 ธันวาถึง 1 มกรานะครับ ปกติเนี่ยคอร์ส eBay นะครับ เรียนบวกเครื่องมือ 1 ปีแถม 4 ปี หรือ Amazon เรียนบวกเครื่องมือ 1 ปีแถม 4 ปีนะครับ จะเป็นราคาแบบ maximum สุดใช่ไหมครับ โปรนี้คือเรามีกลุ่มครับ เป็นกลุ่มติดตามข่าวสารของ oatonline นะครับ เพียงเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มนะครับ และโพสต์หาเพื่อนๆที่สนใจนะครับ รวมกันทั้งหมด 3 ท่าน ก็คือเอาง่ายๆอ่ะคุณจ่าย 1 ใน 3 มาหาเพื่อนในกลุ่มนะครับ แล้วก็ติดต่อมาครับ มาเรียนครั้งแรกนะครับ มากัน 3 คนหรือจะ Skype 3 คนก็แล้วแต่ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะครับ หลังจากผ่าน part 1ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น eBay หรือ Amazon จะเป็นการเรียนแบบตัวๆจับมือทำครับ สนใจก็สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้เลยครับ